น้องผ้าไหมจะช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะลูกไหนครับเขาฉีดยังไงลูก ฉีดในลูกนี่ฉีดที่เห็นน้ำมาหรือยังอะลูก น้ำออกมาหรือยังคะลูก น้ำมาหรือยังครับนี่ไงลูกเห็นไหม รดน้ำต้นไม้ ผ้าไหมจะช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้แหละคะลูก ได้ไหมลูกเห็นไหมน้ำออกหรือยังอะลูกฉีดดิ อ่าฉีดอย่างนี้สิลูกฉีด ไหนต้นไม้อยู่ไหนคะ ไหนรดต้นยังไงลูกรดต้นไม้น่ะรดต้นไม้รดยังไงคะ น้ำรดยังไงคะ นี่ลูกทำอย่างนี้ลูก เดินไปลูกฉีด ฉีดต้นไม้อย่างนี้ลูกเห็นไหม รดน้ำต้นไม้เอ๊ะใครอะลูกเห็นไหมลูกต้นไม้เออ ฉีดหรือยังอะลูกฉีดโอ้ ผ้าไหมรดต้นน้ำช่วยรดต้นไม้ช่วยพ่อใช่ไหมลูก ต้นไม้จะได้เขียวใช่ไหมคะ โอ้เดินมาทางนี้ลูก เดินมาทางนี้เลยค่ะเดินมาเลยโอเค ทำไงอ่ะลูกฉีดยังไงคะ นี่ครับบริเวณต้นไม้รอบๆบ้านน้องผ้าไหมนะครับมีต้นกระท้อน มีพืชผักสวนครัว ด้านหลังเป็นต้นทองอุไรนะครับรอบๆก็จะมีต้นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับมะม่วงมัน แล้วก็มีทั้งต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยแล้วก็มีต้นชมพู่ นะครับน้องผ้าไหมรดเสร็จหรือยังอ่ะลูก ถ้าเสร็จแล้วมาเดี๋ยวพ่อช่วยนะลูกนะ เราต้องรดอากาศมันยังร้อนอยู่ลูกบ่ายๆต้องค่ำๆค่อยรดอีกทีนะลูกเนาะ ถ้ารดตอนนี้ต้นไม้มันจะตายนะลูกเพราะว่าอากาศมันร้อน โอเคเสร็จหรือยังลูกเสร็จแล้วปิดเลยลูกปิดก๊อกหรือยังคะ ปิดเลยเก่งมากนะลูกนะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกไปเดี๋ยวเดินเดินไปเล่นเดินเล่นหน้าบ้านนะลูกนะ จ้าเอ